คลิปนี้พาเพื่อนๆกลับไปซ้ำหมายเดิม กับงานสปิ๋ว 3 แบบ 3 สไตล์
ตุ้งติ้งนะสอง
เรื่องราวจะเป็นอย่างไรชุดสายหน้าจะเป็นแบบไหนไปรับชมกันเลยครับเพื่อนๆ
ไอ้บ้าโอ้โหสีสวยมากครับ ตัวนี้ปลาลาด สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับวันนี้เหนือเมฆฟิชชิ่งพาเพื่อนๆเข้าบ่อเหมาอีกแล้วนะครับวันนี้ก็เป็นวันที่ 6 แล้วนะกับหมายนี้นะครับนะก็เดี๋ยวผมมาซ้ำดูนะครับกับวันที่ 6 มาดูกันว่าวันนี้จะมีตัวปลาให้ได้เยอะหรือเปล่าตอนนี้ผมมาถึงที่หมายก็ประมาณบ่ายโมงนะวันนี้มีเวลาว่างช่วงบ่ายนะครับ ผมเตรียมเฉพาะคันสปิวมานะครับนะสปิวก็3คันนี่เล่นคนละอย่างเลยนะก็เป็นตัวนี้ก็จะเป็นสปิว2ชิ่งยกนะที่ผมลงคลิปไว้นะครับ อีกคันหนึ่งก็จะเป็นตุ้งติ้ง2ตะขอนะตุ้งติ้ง2ตะขอ ตะกัวตัวเดียวนะ ก็อีกคันหนึ่งก็เป็นลักษณะงานไม้ตายนะไม้ตายใส่ทุ่นด้วยนะ ใส่ทุ่นด้วยนะเป็นงานไม้ตายนะครับ2ชิ่งเหมือนกันนะก็3แบบ3สไตล์นะเดี๋ยวมาลุ้นกันนะมีเวลาว่างอยู่ ประมาณ4ชั่วโมงนะถึงประมาณสัก5 โมงเย็นนะตอนนี้ก็บ่ายโมงแล้วนะ สมเหยื่อกันเลย ไฮเกรดปลารวมเหนือเมฆครับ1ซองใส่ไปเลยครึ่งกิโลนะ หมดไปเลย แดงเหนือเมฆครับ นิดหน่อย วันนี้นักกีฬาก็ยังเยอะอยู่นะครับเพื่อนๆนะนักกีฬาก็ยังเยอะอยู่นะวันนี้น่าจะรวมๆเกือบ30นะ นี่ฮะหัวชิปเหนือเมฆสร้างกลิ่นที่แตกต่างนะตอนนี้1กำมือครับอัตราส่วนนะ1กำมือแบบนี้ ก็ตัวนี้ใช้ได้หมดฮะทั้งหมายธรรมชาติหมายบ่อเหมาบ่อแข่งนะ ชิปใช้ได้ทุกหมาย คนให้เข้ากันครับตัวนี้หัวเชื้อเร่งกินนะ ก็ชิปก็ได้ความมันความหอมนะครับช่วยในเรื่องของการแตกตัวนะรวมฝูงปลานะครับ ก็แดงเหนือเมฆก็เป็นหัวเชื้อรวมนะตับกุ้งแล้วก็หัวเชื้อต่างๆนะในตัวนะส่วน เร่งกินก็เพิ่มความคาวให้เหยื่อนะ ครบทุกรสชาติครับเหยื่ออ่อยนะ ครบทุกรสชาติ ใส่น้ำเข้าไปครับ วันนี้ชิ้นเกี่ยวมี2ตัวนะครับเพราะว่าเล่น2ตะขอนะก็จะเป็นขนมปังกับชิ้นเกี่ยวสำเร็จรูปเหนือเมฆนะเหมือนเดิม ใช้ตัวเดียวเหมือนเดิม ทุกหมาย ตีเป็นผงแบบนี้ เป็นผงนะเป็นเหยื่ออ่อยนะเพื่อนๆ ผงแบบนี้ ล้วนๆแบบนี้นะบีบดูถ้าบีบแล้วแตกตัวเป็นผงก็ถือว่าใช้ได้แล้ว แบบนี้ ก็ผมจะเพิ่มขนมปังเข้าไปด้วยนะ เพราะว่าหมายนี้มีตะเพียนยี่สกนวลจันทร์นะตะเพียนยี่สกนวลจันทร์ปลา กระโห้นะ ขนมปังสัก2 กำมือนะ ส่วนครับตัวนี้ก็จะช่วยในเรื่องของ การแตกตัวที่ค่อนข้างไวนะครับ เพราะว่าตะเพียนยี่สกนวลจันทร์มันชอบเป็นขนมปังอยู่แล้วนะ2 กำมือครับ ครับได้แล้วครับเหยื่ออ่อยนะ ตัวนี้เป็นเหยื่ออ่อยครับ มือนิดนึง เสร็จปุ๊บเราจะมาทำตัว ชิ้นเกี่ยวสำเร็จรูปนะ ชิ้นเกี่ยวสำเร็จรูปตัวนี้ก็ ผสมน้ำใช้ได้เลยนะครับ อัตราส่วน1 ต่อ 1นะ1 ต่อ 1ก็จะสร้างใยขึ้นมานะครับ ตัวเหยื่อนะ เหยื่อ1น้ำ1นะครับกะปริมาณให้เท่าๆกันนะ กะปริมาณให้เท่าๆกันนะครับนี่คือน้ำนี่เหยื่อนะ กะปริมาณให้เท่าๆกันวันนี้เราตก3 คันก็เยอะหน่อยนะผสมเยอะหน่อย นะเหยื่อ1น้ำ1ครับลักษณะแบบนี้ นะเหยื่อ1น้ำ1แต่ผมจะเพิ่มหัวเชื้อเร่งกินเข้าไปหน่อยนึงนะ ใครมีหัวเชื้อน้ำของค่ายต่างๆ ก็สามารถผสมได้นะครับ จะแต่งกลิ่นเป็นตัวไหนก็ได้นะ เสร็จปุ๊บก็ นำมาเข้ากับ ตัวชิ้นเกี่ยวได้เลย ตัวชิ้นเกี่ยวก็จะสร้างใยขึ้นมาครับนะ ตรงนี้จะทำเป็น เหยื่อรูดหรือว่าปั้นเม็ดนวลนิ่มก็ได้นะ แต่หลักๆผมชอบปั้นเม็ดนวลนิ่มมากกว่านะ ประมาณแบบนี้ครับกลิ่นก็จะ ออกเป็นลักษณะ หอม อ่อนๆนะครับหอมอ่อนๆนะ เนี่ยจับตัวตะขอได้ดีขึ้นเพราะว่ามีความเหนียวแบบนี้นะ เวลาปลามันเข้ามาดูด ปลามันส่วนใหญ่จะมีฟันนะฟันมันจะมาติดอะไรที่เหนียวๆแบบนี้ฮะ แล้วก็ ดูดเข้าดูดออกนะดูดลึกๆทุ่นมีอาการก็วัดได้เลยนะสายมีอาการก็วัดได้เลยนะ แบบนี้ ร้อยครับ แบบนี้ ลุยกัน อีกตัวนึงอ๋อนี่ครับลืมไม่ได้ฮะขนมปัง นี้ตก2ตะขอก็ชิ้นเกี่ยว2ตัว ขนมปัง1ตะขอ ชิ้นเกี่ยวสำเร็จรูป1ตะขอนะ ตัวขนมปังก็เพิ่มความหอมด้วยเขียวน้ำเมฆหน่อยนึงนะ ฉีดเข้าไปเลยครับฉีดทีเดียวจบเลย ประมาณแบบนี้ มา ลุยกัน มาเพื่อนๆลุยกันเลย ก็ ชิ้นเกี่ยวสำเร็จรูปเหนือเมฆนะตัวนี้เป็นตุ้งติ้งนะ2ตะขอ ขนมปังครับ ใส่เข้าไป ก็จับจีบเหยื่อผงไว้ที่ขนมปังนะ ครับตุ้งติ้ง2ตะขอ เดี๋ยวมาดูว่าวันนี้อะไรจะทำงานนะครับนะ3แบบ3สไตล์นะครับสปิวนะ หนึ่งตะขอครับ เหมือนเดิมครับใช้ยางหนังยางนะเป็นตัวบอกอาการเช่นเคยนะ หนังยางครับหนังยาง ยางเช่นเคยหนังยาง ไว้ ตัวนี้ก็2ชิ่งยกครับ2ชิ่งยกนะตัวบนใช้เป็นขนมปัง ตัวบนขนมปังครับ ตัวล่างก็ชิ้นเกี่ยวสำเร็จรูปเหนือเมฆ จับจิบเหยื่อผงไว้ที่สปริง เหยื่อผงไว้ที่สปริงครับ ขนมปังก็ แปะด้านข้างเหมือนเดิม มา วันนี้2ชิ่งยกครับ2ชิ่งยก ปุ่นอ่ะวันนั้นมันกินปุ่นอ่ะ ไกลหน่อยครับไกลหน่อย ไกลหน่อยไกลหน่อย ส่วนตัวนี้ก็ไม้ตายสปิว ไม้ตายสปิวไม้ตายสปิว ก็ ใส่เหยื่อเหมือนตุ้งติ้งนะ เกี่ยว รูปกับขนมปัง สปิวครับสปิว งานสปิวครับ ลุ้นกันครับ
ตอนนี้ก็ลงเบ็ดไปเรียบร้อยครับเพื่อนๆ3คันนะครับก็นั่งรอนะครับปลาเข้ากินเหยื่อนะครับก็วันนี้นะครับสภาพอากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับตอนนี้ไม่ใช่ตอนเช้านะเพื่อนๆนะตอนนี้เนี่ยจะบ่าย2 โมงแล้วนะครับนะผมเซตอุปกรณ์อะไรลงเบ็ดอะไรเสร็จแล้วนะครับก็วันนี้ครับเปิดซ้ำน้ำหกนะครับไม่รู้ว่าจะมีตัวหรือเปล่าลุ้นกันต่อไปเพื่อนๆ แต้มแรกแหกหมานมาแล้วครับเพื่อนๆนะลงเบ็ดอยู่ประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงนะครับแต้มแรกมาแล้วนะครับมาลุ้นกันว่าจะเป็นปลาอะไรนะครับก็ตัวนี้กินในลักษณะงานตุ้งติ้ง2ตะขอนะครับนะวันนี้นะครับ3แบบ3สไตล์นะครับกับงานสปิวนะครับนะ3คันนี่ชุดปลายสายไม่เหมือนกันสักชุดเลยนะครับก็สปิวตุ้งติ้ง2ตะขอทำงานก่อนเลยนะครับเป็นนวลจันทร์ไซส์สวยเลยนะเพื่อนๆนะก็ตัวนี้นะอยู่ประมาณ 4-5 ขีดนะครับแต้มแรกแหกหมานมาแล้วครับกับงานตุ้งติ้งครับเพื่อนๆ
แต้มแรกมาแล้วฮะกินงานตุ้งติ้งนะสองตะขอ มา แล้วขนมปังนะเปลี่ยน โอ้ประกาศคำกินขนมปังขนมปัง
หลังจากที่ได้ปลาแต้มแรกนะครับ ก็เงียบเลยนะครับนะ ตอนนี้ผมลงเหยื่อน่าจะเป็นเหยื่อที่ 3 แล้วนะครับ ก็ยังไม่มีอาการนะครับ วันนี้ผมตั้งเป้าไว้สัก 4-5 ตัวนะครับ ก็ถือว่าได้มันได้รอดตัวแล้วนะครับ วันนี้ค่าคันนะครับ มาตอนบ่ายก็เขาเก็บอยู่ 50 บาทนะครับ 50 บาทลุ้นกันครับว่าวันนี้จะตามเป้าหรือเปล่านะครับ ตั้งเป้าไว้ 5 แต้มครับเพื่อนๆนะ แต่ตอนนี้นะครับ ยังเงียบอยู่เลยนะเพื่อนๆนะ โอ้โหลงไปเหยื่อที่ 3 แล้วนะครับ วันนี้เนื่องจากสภาพอากาศนะครับ ตั้งแต่เช้าแล้วนะครับ ยังไม่มีแดดเลยนะเพื่อนๆนะ ผมมานั่งตรงนี้น่าจะเกือบ2 ชั่วโมงแล้วนะครับ อ้าวพูดไม่ทันขัดคำครับเพื่อนๆแต้ม 2 มาแล้วครับ โอ้โหครับตัวนี้กินเป็นงานสปิว2ชิ่งยกนะครับนะ ตอนนี้นะครับทำงานอยู่ 2 ชุดสายหน้าแล้วนะครับนะ ชุดตุ้งติ้งกับชุด สปิว2ชิ่งยกนะครับ งานไม้ตาย 2 ตะขอยังไม่ดิ้นเลยนะครับนะ ไม้ตาย 2 ตะขอผมตกไม่ไกลนะครับนะ เพราะว่าใส่ตัวทุ่นด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นนวลจันทร์อีกแล้วครับเพื่อนๆนะ ตัวนี้ก็ไซส์สวยเลยครับนวลจันทร์ครับเพื่อนๆ
นวลจันทร์นวลจันทร์เดี๋ยวกันนะเดี๋ยวกันนะอย่าดิ้นอย่าดิ้นลูกอย่าดิ้นอย่าดิ้นเดี๋ยวเอาออกให้เขาก่อนไป เนี่ยกินขนมปังเนี่ย สองชิ่งยกครับกินขนมปังเห็นไหม ตัวบน แต้มสองมาแล้วแต้มสองมาแล้ว
หลังจากที่ได้แต้ม2นะครับ ตอนนี้นะครับโดนฝนถล่มครับเพื่อนๆนะ แต่โชคดีนะครับ ไม่มีลมนะครับ โอ้โห ว่าแล้วครับวันนี้ต้องโดนฝนแน่นอนนะครับ ตอนนี้ก็บ่าย3 โมงกว่าแล้วนะเพื่อนๆนะ ก็ยังได้2แต้มอยู่เลยนะครับ ตั้งเป้าไว้5แต้มจะได้หรือเปล่าวันนี้ โอ้ยฝนดันมาตกอีกเพื่อนๆเอ้ย
อยู่ไปได้อย่าง อ่ะเนาะ
ฟ้าหลังฝนงดงามเสมอเพื่อนๆนะจัดมาแล้วครับแต้ม 3นะครับตอนนี้ก็เกือบจะ4
กินกันนะเนี่ย เกี่ยก็อ๋อ มันงงกันน่ะละ
โมงเย็นแล้วนะเพื่อนนะ แต้ม3กำลังมานะครับ ตัวนี้กินในลักษณะงาน
สู้สองชิงยกใช้ได้สองชิงยกทำงานดี
สปิว2ชิ่งยกนะครับนะ มาลุ้นกันว่าเป็นปลาอะไรนะครับปลานิลหรือเปล่าโอ้โหตัวนี้เป็นปลาบ้าครับเพื่อนๆ
บ้า ไอ้บ้าโอ้โห สีสวยมากครับ
สีสวยมากๆครับเพื่อนๆ
นี่ปลาลาด
กินในลักษณะงาน2ชิ่งยกนะครับ
ชิ้นเกี่ยวสำเร็จรูปเหนือเมฆนะครับ
ก็เหลือเวลาการตกอีกประมาณสัก1ชั่วโมงนะเพื่อนๆนะลุ้นกันกับอีก2แต้มนะครับ
ตัวนี้ชิงลาก
จะเข้าเป้าเข้าตามที่วางเกมไว้หรือเปล่านะครับเพื่อนๆนะวันนี้ตั้งเป้าไว้5แต้มนะ ตัวนี้สีสวยเลยครับปลาบ้าครับ
เดี๋ยวดูสีหน่อยครับดูสี โชว์สีให้เพื่อนๆ ดูครับนี่สีสวยนะนี่บ้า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  บ้าบ้าบ้า
ตอนนี้ก็เป็นเวลา5 โมงเย็นแล้วนะครับนะยังได้อยู่ 3 แต้มอยู่เลยนะครับยังไม่เข้าเป้านะครับที่ตั้งไว้นะแต่ว่าตอนนี้นะครับคันเบ็ดนะครับสายมีอาการวิ่งครับวัดสวนแบบนี้ครับไม่รอดนะครับ
ยอติ๊กติ๊กอย่างเดียวนะ ยืนกันบันเล่นหิวอ่ะ ยืนกันบันเล่น อยู่ได้อย่างเพื่อนฮัลโหล มันต้องได้กะ4 ชั่วโมงอ่ะ 4 ตัว
แต้มที่ 4 มาแล้วนะครับนะตอน5 โมงเย็นพอดีนะครับปลาตัวนี้นะครับก็น่าจะเป็นปลาตัวทิ้งท้ายแล้วนะครับวันนี้นะตั้งเป้าไว้5ได้แค่4แค่นี้ก็โอเคแล้วนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวมาลุ้นกันดีกว่าว่าเป็นปลาอะไรนะครับดูจากแรงดึงแล้วนะครับตึงๆมือนะครับก็น่าจะตัวใหญ่อยู่นะครับตัวนี้นะโอ้โหเป็นปลานวลจันทร์อีกแล้วครับเพื่อนๆแต่ไซส์ตัวนี้น่าจะมีครึ่งโลนะไซส์ใหญ่อยู่นะครับวันนี้ก็ค่าคัน50
ต้องได้กับชั่วโมงละตัว ย้อน
บาทนะครับได้4แต้มก็ถือว่าคุ้มอยู่นะครับก็พาเพื่อนๆเปลี่ยนบรรยากาศนะครับมาตกสปิวกันบ้างนะครับวันนี้นะครับสองชิงยกทำงาน2ตัวนะครับแล้วก็สปิวตุ้งติ้งทำงานอยู่2ตัวนะครับส่วนไม้ตายไม่ทำงานนะครับวันนี้นะทำงานแค่2คันครับตัวนี้นวลจันทร์นะครับไซส์ครึ่งโลนะครับสวยๆเลยนะครับพอได้ลาบครับ
เอาละ 4 ชั่วโมง 4 แต้มครับเพื่อนๆนะได้อยู่นะวันจันทร์ พอได้ราบครับ
50 บาทกับ4 แต้มสวยงามตามท้องเรื่องครับเพื่อนๆ
50 บาทนะ ตัว เพื่อนๆนะหมายเก็บตกน้ำหกนะวันนี้นะมาตอนบ่ายโมงนะเริ่มตกบ่ายโมงครึ่งนะ3 ชั่วโมงครึ่งครับ วันนี้ ทั้งหมด4แต้มนะเพื่อนๆนะ รอดตัวครับนะนี่ครับนวลจันทร์ไซส์สวยเลยนะ โอ้โหไซส์ประมาณครึ่งโลนะ นวลจันทร์3ปลาบ้า1นะสวยงามตามท้องเรื่องครับเพื่อนๆตอนนี้ก็ หมดเวลาความสนุกแล้วนะครับนะ5 โมงแล้วนะครับก็คงจะต้องลาเพื่อนๆไว้เพียงเท่านี้นะก็วันนี้นะฮะ3แบบ3สไตล์นะกับงานสปิวนะก็ ไม้ตายนะไม้ตาย2ตะขอแล้วก็2ตะขอตุ้งติ้งนะครับแล้วก็2ชิ่งยกนะวันนี้มีเวลาตั้งแต่บ่ายโมงนะมาถึงบ่ายโมงนะครับตกก็ประมาณบ่ายโมงครึ่งนะ3 ชั่วโมงครึ่งวันนี้ ได้ทั้งหมด4แต้มนะครับพอเราตัวเดี๋ยวมาดูผลงานนะ ผลงานวันนี้ครับ นี่ครับเพื่อนๆนวลจันทร์นะครับไซส์ประมาณครึ่งโลนะ ครึ่งโลก็3แต้มแล้วก็ปลาบ้านะมา1แต้มนะครับ4แต้มพอได้มันนะครับกับ หมายบ่อเหมาวันซ้ำน้ำหกในวันนี้นะครับวันนี้สินค้าของทางช่องทำงานได้ค่อนข้างดีนะไม่ว่าจะเป็นตัวเหยื่อนะครับวันนี้ใช้เป็นไฮเกรดปลารวมเหนือเมฆนะผสมกับขนมปังนะชิ้นเกี่ยวก็จะเป็น ชิ้นเกี่ยวสำเร็จรูปเหนือเมฆนะกับตัวขนมปังนะรอดตัวนะวันนี้นะถ้าเพื่อนๆสนใจสินค้า ทักเข้ามาได้เลยนะครับก็หมายนี้เดี๋ยวผมมีเวลาว่างผมจะกลับมาพาเพื่อนๆมาเที่ยวอีกสักรอบหนึ่งนะหมายนี้ก็จะเปิดถึงวันที่1นะวันที่1นะหลังจากนั้นก็จะปิดนะก็เดี๋ยวมาลุ้นกันอีกสักรอบหนึ่งนะว่าจะเป็นอย่างไรนะวันนี้มีเวลาว่างน้อยนะครับก็เลยใช้เป็นคันสปิวมาแทนนะถ้าชิงหลิวอาจจะไม่ทันการนะก็ ปลาออกไปกินไกลนะก็พอได้มันนะในวันที่เจอทั้งฝนเจอทั้งสภาพอากาศที่ไม่ค่อยดีนะฟ้าปิดทั้งวันก็ ไว้เพียงเท่านี้นะวันนี้ก็คงต้องลาเพื่อนๆไว้เพียงเท่านี้นะครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่อง เหนือเมฆ Fishing Channel ไว้ด้วยนะครับ ครับ